สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมาพบกับ EP
อาพี
2
2
นะคะเพราะ EP แรกแบบถ่ายแล้วมันก็หยุดตายตายตายถ่ายแล้วมันก็หยุดเลยนะคะ โอ้ยกล้องบ้ามาก เพราะ EP แรกถ่ายแล้วมันก็จด EP แรกถ่ายแล้วมันก็หยุดเลยนะคะ ก็ต้องมาถ่าย EP 2 ต่อ EP 2 นะคะเราก็ได้ EP โอ้ยเนาะ EP แรกนะคะ เราก็ได้ทำการรีวิวไข่สีชมพูและเราก็ ปึ๊บลง แล้วเราก็ได้เป็นตัวหุ่นยนต์นะคะ
ไม่ได้เป็นตัวเต่าเอ้ยเต่าน้อยค่ะ เดี๋ยวเราตั้งกล้องก่อน
ดึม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  แป๊บนึงนะคะ ขอตั้งกล้องก่อน
เดืองเลยไปเตย
ให้ลงไปเลย แล้วทีนี้มันจะรู้ว่าเราทำผิด กดมนเชียนวาน เห็นไหม จะไปดูนะคะก็ตั้งก่อน ที่ตั้งกล้องเรามันก็ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน มันพังแล้วค่ะก็เลยมีเสียงอย่างนี้อ้าว จะใช้อันนี้ตั้งค่ะวันนี้ที่ตั้งกล้องเราหาแล้วก็ใช้ตัวนี้ตั้ง อันนี้ใช้โทรศัพท์เรา ก็ใช้ตัวนี้ตั้ง ก็คือคลิปค่ะ นี่ก็คือบ้านเรานะ
เบอร์ตัวจะตายผู้เดียวเลย
พูดภาษาพื้นบ้าน นี่ตั้งเสร็จแล้วค่ะ นะคะ เราก็ได้ทำ โอ้โหเสียง Messenger ของเรา เราก็ได้ทำกันตอนนี้นะคะ รีวิวไปแล้ว
เราได้เจ้าเต่าเอ้ยเต่าน้อยอะค่ะ
ตอนนี้ค่ะ นี่เดี๋ยว
มันได้เจ้าเต่าเอ้ย
นี่เราก็กำลังกินนะคะ เดี๋ยวเราจะกินให้ดู
เราจะกินให้ดูค่ะ บ้านมันนะปิดมันก่อนปิดไม่ได้วะ
นี่ค่ะ
เราจะกินให้ดูนะ
เฮ้ยวันนี้น่าอร่อยจังเลย
อุ้ยเตย
ลองไปกินดีกว่า ตุ่ม โอ้ my god
มากินนะเวเตยของขอร้อยของ
โอ้แบตจะหมดแล้วนะคะ ก็
ขอลาไปก่อน
จะมารีวิวอันที่สองกันเรียงเร่งรีบเร่งรีบอันที่สองอันที่สองเปิดค่ะ ของผู้ชายนะเอาตายตาย นะคะ
ว้าแกะให้หน่อยอ่ะ
พี่ก็แกะยังไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเช็ดมือก่อนมือมัน เกิน
แป๊บนึงหนูถ่ายวิดีโอก่อน นี่ได้ตัวนี้
ได้ ไหน
นี่ค่ะ
ใบเตยด้วย
แล้วก็จะมีตัวล้อลากนะคะ น่ารักมากถั่วถั่วถั่ว
แกะ
แล้วก็ขนมก็เหมือนกันนะคะ น่าจะเหมือน
แกะให้หน่อยใบเตย
กันแหละ ต้องได้อะไร สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายของน้องเราได้ตัวไหนเอ่ย
ขอลาไปก่อนนะคะ
ของน้องเรานะคะ
บ๊ายบาย
เป็นแมลงสาบลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะบ๊ายบาย
เจอกันใหม่อีกปี กดตรงนี้